ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ Channel ครับ วันนี้ก็กลับมาบ้าน ลูกสาวทำมะม่วงกวนครับ ดูครับวิธีทำมะม่วงกวนครับนานะ
เดี๋ยวกูต้องไปร้าน
กวนก่อน
โอ้ยร้านค้า แม่กูมัน
ปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ก่อน
แบบเลย
ปล่อยสับ ปล่อยสับ สับ สับ
นี่ครับ ฝนไม่ตกเลยครับผม มันไปตกที่อยู่โรงงานครับ มาถึงบ้านก็ดูดินครับ ไม่เปียกเลยครับนานะ ใส่แรงจัด มันไปตกที่อื่นครับ 30 บาท
โอ้ เอา 60
คิดแล้ว คนดู 300-400 คน
เขาก็บ่หัวเราะว่าคน
คนดู 300-400 คนแล้วเนาะ เขายังทำคลิป เขาทำคลิปเรามาเรายัง
ไปเรื่อยๆ นี่ดีเลยล่ะ ตามสาธารณกิจ
มาดูการกวนมะม่วงครับ เดี๋ยว stop ไปก่อน
อืม
นี่นะ
เอามาล่างนี่น้ำมัน
อ่ะ
กิน มา
แล้วถ่ายใครด้วยนะ
อย่างละตามก็ใส่แล้ว ผมไม่รอดเงินสูงอายุไม่ได้ เงินเยอะที่สูงเศร้าเงินที่คน 300 360 คนละว่า 3,000 เป็นเสีย พนาจิต ตกสามตัวบ่ตรงเขาตัดสิทธิ์เลย เขาเก่งแบบไม่แล้วตะกี้หาจบหกจบ เขาไปจ่ายของเรียนเลยเกินสามจบตรงเกินสามจบเขาตัดสิทธิ์
เพราะว่าพ่อมีเงินจ่ายผ่อนตรงนี้ไง สำรองไง
เขาออกมาแจ็คกี่ปีกี่ตาจานเขาเลยตกสามจบเลยเขาตัดสิทธิ์เลย มันตาไปแล้วก็บ่ได้เงินเขาตัด
อันนี้เนาะ โยกโยก ดูดิ วันนี้ทำหลายอย่างครับมานานี่ครับ กำลังผัดฟักทองครับ วิธีง่ายๆครับ วันนี้ทำกับข้าวฟักทองผัดฟักทองครับ พวกนี้ก็กวนมะม่วงกวน
อ๋อโอ้เอ๊ะมากวนเป็น
เว้ยเดี๋ยวเร็วลูกมาช่วยแม่นะลูกมา ครับวันนี้ก็มาถ่ายคลิปครับผม วันนี้ก็ มาทำกับข้าวหลายอย่างครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย EP หน้าครับคอยรับชมนะครับผมนี่ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็สวัสดีครับ